ตอนนี้เรามาชมโบราณสถานนะครับ สิมวัดบรมคงคา สิมโบราณของศิลปะอีสานนะครับ สิมวัดบรมคงคาอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้เราพามาชมโบราณสถานที่จังหวัดบุรีรัมย์โบราณสถานแห่งนี้เป็นสิมนะครับ ซึ่งเป็นคำโบราณ หรือที่ภาษาภาคกลางเรียกว่าอุโบสถนะครับ รูปทรงอาคารเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ประตูทางเข้ามีด้านหน้าด้านเดียวก็คือด้านทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งมีทางเข้าสองช่องนะครับ หรือว่า อาจจะทำเป็นด้านหนึ่งเป็นทางเข้าด้านหนึ่งเป็นด้านทางออกนะครับ แต่ว่า มีอยู่ที่ผนังด้านทิศตะวันออกด้านเดียวไม่ได้มีทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ผนังทั้งสามด้านไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือทิศใต้หรือว่าทิศตะวันตกเป็นผนังทึบก่ออิฐถือปูน จากร่องรอยนะครับ น่าจะได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ เพราะว่ามีในส่วนที่เป็นปูน ปูนแบบปูนซีเมนต์สมัยปัจจุบันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีประติมากรรมนูนต่ำนะครับ เกี่ยวกับรูปยักษ์ซึ่งเป็นศิลปะแบบพื้นถิ่นมากเลยครับ บานประตูทั้งสองบานนะครับ แกะสลัก จากไม้นะครับ แต้มสี ซึ่งบานประตูด้านนี้นะครับ ก็จะมีพศ แล้วก็มี รายละเอียดบุคคลที่เป็นผู้นำในการก่อสร้างนะครับ แต่ว่า ได้หลุดหล่นร่วงลงมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้คือสิมวัดบรมคงคาจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นสิมเก่าแก่โบราณ จากป้ายด้านหน้านะครับ เขาบอกว่าโบราณสถานอุโบสถวัดบรมคงคาสร้างพศสองพันสี่ร้อย ห้าสิบสองนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้ร้อยกว่าปีมาแล้ว เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะครับ เป็นอาคารสี่เหลี่ยมนะครับ หรือที่เรียกว่าสิมทึบ นะครับ เพราะว่าก่ออิฐ ผนังทึบทั้งสามด้านอาสี่ด้านนะครับ ขออภัย สี่ด้านด้านทิศตะวันออกด้วย ฐานนะครับเป็นอ่าล่างสุดก็จะเป็นฐานหน้ากระดานบัวคว่ำนะครับ แล้วก็อกไก่แล้วก็ต่อด้วยบัวหงายแล้วก็ค่อยเป็นชั้นของเรือนผนังของอาคารนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหลังคาโครงสร้างไม้ปูด้วย กระเบื้องหางว่าวนะครับ อ่า รอบรอบอาคารเป็น หลังคาปีกนกโดยรอบอาคารรอบรอบอาคารนะครับ รองรับด้วยเสาไม้ อ่ารอบอาคารเลยนะครับ อาคารแบ่งส่วนโถงขนาดสามห้องนะครับ ก็คือห้องที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ห้องที่สองแล้วก็ห้องที่สาม กรอบของหน้าต่างแต่ละด้านก็จะปั้นปูนนูนต่ำเป็นรูปพญานาคเกี้ยวนะครับ สวยงามมากและ มีความเป็นพื้นถิ่นสูงมากนะครับ แต้มสีลวดลายแบบฉูดฉาดมากเลย นี่เป็นพญานาคแบบพื้นถิ่นนะครับน่าจะเป็นคล้ายๆพญานาคลาวนะแบบนี้นะ ดูแป้นนะครับ ดูไม้แกะสลักด้วยโห สวยงามมากนะครับ ได้รับการบูรณะอย่างดีแล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีการใช้งานนะครับ เพราะสังเกตเห็นมีใบเสมาด้วย แสดงว่ายังมีการใช้งานมาจนถึงปัจจุบันนะครับ มีการใช้บวชมาร้อยกว่าปีแล้ว ผนังด้านหลังของอาคารก็จะแต้มสีนะครับ หรือที่อีสานเรียกว่าฮูปแต้ม เล่าเรื่องเกี่ยวกับ อืมนี่บ้านพระยายมราช เอามีเรื่องพระยายมราชด้วย น่าจะเกี่ยวกับสวรรค์นะครับ เปียตีแม่ เหลนสู้กับเลนสู้กับผัว น่าจะเป็นภาษาอีสานนะครับ เปตีพ่อ อ่ามีพระมาลัยด้วยนะครับ พระมาลัยท่องสวรรค์ เรื่องเกี่ยวกับพระนารายณ์พระมาลัยท่องนรกและสวรรค์ ซึ่งเป็นวรรณกรรมที่สำคัญของทางพุทธศาสนา แล้วก็ทางภาคอีสานก็จะมีความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ถ้ามีการวาดรูปแต้มก็คือขาดไม่ได้เลย เรื่องเล่าเกี่ยวกับพระมาลัยท่องนรกแล้วก็ไปสวรรค์นะครับ จะปรากฏเฉพาะผนังด้านทิศตะวันตกด้านเดียวนะครับ ส่วนทิศอื่นๆไม่ได้วาดรูปแต้ม แต่จะปั้นปูนนูนต่ำเป็นรูปพญานาคแทนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสิมวัดแห่งนี้ ถือว่าสวยสดงดงามเป็นอย่างมากนะครับ ครับผมวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมสิมโบราณนะครับอำเภอพุทไธสงเพียงแค่นี้นะครับ สถานที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนนั้น รอติดตามชมได้นะครับ ขอบคุณครับ